สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมเนาะจ้าพี่น้องเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะคอมเมนต์มาหลายๆเนาะจ้ายายไพศรีกะตอบทุกคอมเมนต์เนาะจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่าแอดกระแตว่าซั่นจ้าเด่นล่างว่าซั่นเนาะพี่น้องงวดที่แล้วให้เจ็ดห้าโตกันพี่น้องออกห้าเจ็ดข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งงวดนี้ว่าเพิ่นให้หยังมาเนาะจ้า เด่นล่างว่าซั่นจ้าหนึ่งธันวาเนาะเอ็ด กระแตเนาะจ้าพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่า หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด หนึ่ง แปดหนึ่งเก้าหนึ่งแปดหกแปดเจ็ด หกเจ็ดเจ็ดเก้ากันเก้าหาตัวเดียวแคนๆว่าซั่นจากแนวทางของแอดกระแตเนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามแนวทางเพิ่นอยู่กับแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดจ้า ต่อไปแล้วจ้าเลขปลดหนี้ว่าซั่นจ้างวดที่แล้วยายไพศรีก็ลงให้เบิ่งอยู่เนาะจ้า ล่างว่าซั่นพี่น้อง ให้เจ็ดห้าออกห้าเจ็ดขังเทิงออกให้เจ็ดหกหนึ่งผิดแต้มเจ็ดหกสองผิดแต้มเดียวแคทแค้นเนาะพี่น้องเนาะออกเจ็ดหกหนึ่งมาเบิ่งงวดนี้ว่าเพิ่นให้หยังมาเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เลขปลดหนี้หนึ่งท่านว่าว่าสั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่าสามตัวเทิงแปดหนึ่งสี่แปดหนึ่งห้าว่าสั่นจ้าพี่น้องสองตัวล่างแปดห้า แปดสี่และแปดหนึ่งโชคดีเฮ้งๆว่าสั่นจากแนวทางเลขปลดหนี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เม็ดเดียวแคนๆคนผู้ให้ว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าคนผู้ให้เพิ่นมีอยู่หลายสูตรเนาะจ้าพี่น้อง สูตรแรกเพิ่นบอกว่าหกแปดศูนย์เม็ดเดียวแคนๆเนาะสองตัวแปดหกหกศูนย์และแปดศูนย์จากแนวทางคนผู้ให้จ้า อันนี้ก็แนวทางเพิ่นคือกันจ้าคนผู้ให้คัดเด่นว่าสั่นสองแปดเจ็ดว่าสั่นสองตัวกะสองเจ็ดสองแปดและ เจ็ดแปดจากแนวทางคนผู้ให้ว่าสั่นพี่น้อง อันนี้เพิ่นบอกว่าวัดดวงกองฉลากว่าสั่นคนผู้ให้คือกันจ้าเพิ่นว่า สิเป็นข้างล่างมั้งเนาะจ้าเนาะเพิ่นให้มาหกสี่ห้าสี่และห้าหกจากแนวทางคนผู้ให้ว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปแล้วจ้าอันนี้สองตัวบนตรงหลักร้อยหนุ่มขอนแก่นและแอดว่าว่าวาสันพี่น้องจับเข้ากันพี่น้องจับใส่กันได้เจ็ดหกหนึ่งตรงๆเลยเนาะจ้าแล้วก็สองตัวหกหนึ่งมาเบิ่งวันนี้ว่าเพิ่นจับใส่กันได้หยังเนาะจ้าพี่น้องเนาะ มาแล้วจ้าจับใส่กันแล้วได้แบบนี้เนาะจ้าพี่น้องหนึ่งธันวาวาสันจ้าเพิ่นว่าสามตัวสามสี่หนึ่งสามสี่แปดสามห้าหนึ่งสามห้าแปด แปดสี่หนึ่งแปด แปดสี่แปดแปดห้าหนึ่งแปดห้าแปดสองตัวบนก็คือสี่หนึ่งสี่แปดห้าหนึ่งและห้าแปดพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางกันมากกระจวดจาดฟาดบึมได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้คนไทยบ้านมา ใบที่สองจ้าพี่น้องเพิ่นบอกว่าหกห้าหนึ่งว่าสั้นหกห้าหนึ่งห้าสี่เจ็ดสี่เก้าและห้าเก้าจากแนวทางคนไทยบ้านเนาะจ้าพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้กับคนไทยบ้านคือกันจ้าเพิ่นว่า สองแปดสามหกสองแปดสองตัวเพิ่นแปดสามสองแปดเจ็ดหกแปดเจ็ดและแปดหนึ่งว่าสั่นล็อกไว้เลยคือแปดว่าสั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่าพิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางคนไทยบ้านใบที่สามที่แยกไปสีลงเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าเลขฝันแอดสวนแตงจ้าพี่น้องมาแล้วจ้างวดที่แล้วให้สี่หนึ่งหกเพิ่นว่าเพิ่นฝันได้เนาะจ้ามาเบิ่งงวดนี้ว่าเลขฝัน ขึ้นบนติดล่มบนเพิ่นว่าหยังเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เลขฝันเลขแอดสวนแตงมาแล้วจ้าพี่น้องเพิ่นงวดนี้เพิ่นบอกว่า หนึ่งท่านว่าว่าซั่นจ้า เลขฝันแบ่งปันว่าซั่นแอดสวนแตงเพิ่นว่า หนึ่งห้าเก้าตัวเดียวแขนแขนผู้ใดรอเลขเลขฝันเพิ่นอยู่กะแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึมได้เลยจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าคนนอนนาว่าซั่นจ้าพี่น้องรัฐบาลไทยคนนอนนาหนึ่งธันวาว่าซั่นสองตัวหกเจ็ดเก้าเจ็ดและเจ็ดเจ็ดเม็ดเดียวสามตัวสามหกเจ็ดและหกเจ็ดว่าซั่นจ้าพี่น้องจากแนวทางคนนอนนาเนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามแนวทางคนนอนนาอยู่แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้จ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เด่นบนล่างว่าซั่นจ้าของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะจ้าพี่น้องเนาะเด่นบนล่างว่าซั่นอาจารย์กรกาฬสินธุ์บอกว่าฟันเก่าจ้าพี่น้องสองตัวบนล่างคือเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ดและเก้าแปดจากแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์จ้า อันนี้สรุปเลข ชนสามตัวตรงของแช็คบุรพาวสันจ้าพี่น้อง ชนสามสุดวสันคือ สามสองแปดวสันจ้าเพิ่นว่าเนาะแล้วก็สองชุดสองบนก็มี สองศูนย์สี่ สองแปดศูนย์ สามสองศูนย์ สามสองหก สี่ศูนย์สาม สี่สองสาม สี่หกศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์ หกห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดหกสาม และเก้าสามหนึ่งพี่น้องชนเอาสามสูตรของเพิ่นชนกันได้ออกมาตัวเดียวก็คือ สามสองแปดจากแนวทางของแซกบัวลภาถ้าสูตรนี้เป็นสูตรเดียวกันกับมวลเสือกับบานมาสั่นเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าสิบลางของ เทพบรรลืองวดที่แล้วเข้าหาเนาะจ้าพี่น้องให้ห้าเข้าห้าออกห้าเจ็ดว่าสั่นจ้าเพิ่นว่างวดนี้เด่นลาง สิบล่างเทพบรรลือมี หนึ่งสองสามห้าเจ็ดมาตัวใดตัวหนึ่ง สิบล่างเทพบรรลือจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เด่นบนว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเด่นบนงวดที่แล้วหนึ่งสองสี่ห้าเข่าหนึ่งเนาะจ้าพี่น้องออกเจ็ดหกหนึ่งว่าสั่นจ้างวดนี้เทพบรรลือเพิ่นบอกว่าเด่นบนศูนย์หนึ่งแปดเก้ามาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นจากแนวทาง เด่นบนเทพบรรลือเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เซียนพยัคฆ์จ้าพี่น้องเพิ่นว่างวดที่แล้วเซียนพยัคฆ์ให้วิ่งห้ากับเจ็ดว่าสั่นจ้าพี่น้องออกห้าเจ็ด ลางเลยเนาะจ้าพี่น้องจับคู่กันเลยเนาะจ้าพี่น้องห้าเจ็ดว่าสั่นจ้ามาเบิ่งงวดนี้ว่าเซียนพยัคฆ์ให้หยังมาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ งวดนี้เซียนพยัคฆ์เพิ่นให้มาเนาะจ้า หนึ่ง ธันวาหกสี่ว่าสั่นเจ็ดแปดจ้าพี่น้องสีมาคู่กันกับหาเจ็ดบ่พี่น้องคันหาใดกระจวดจาดฟาดบึ้มใดเลยเนาะจ้าพี่น้องจากแนวทางเซียนพยัคฆ์ว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของอาจารย์ซัมมิตว่าสั่นจ้างวดที่แล้วให้เขา คูดให้เขาโตดเนาะพี่น้องเนาะหกหนึ่งเจ็ดว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าแล้วก็ วิ่งหนึ่งเนาะจ้ามาเบิ่งงวดนี้ว่าเพิ่นให้หยังมาเนาะพี่น้องเนาะ มาแล้วจ้าเพิ่นว่าอาจารย์ซัมมิตเพิ่นบอกว่าสามตัว เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าเก้าแปดว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าสองตัวก็ เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าสอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด เก้าหนึ่งเด่นสุดก็คือศูนย์กับเก้าว่าสั่นจ้ากะพิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางของอาจารย์ซัมมิตเนาะจ้าพี่น้องต่อไปเลยจ้ามาตัวเดียวล่างว่าสั่นงวดที่แล้วให้เจ็ดพี่น้อง ออกห้าเจ็ดว่าสั่นงวดนี้ให้เจ็ดคือเก่าจ้าพี่น้องจวดจาดฟาดบึ้มเลยคันผู้ใดมีตัวดีใส่เจ็ดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่ของอาจารย์กรมเกตนุติว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าสามตัวทึ่งเนาะจ้าเพิ่นให้มา ศูนย์สองเจ็ด เก้าสองเจ็ด ศูนย์สองห้า เก้าสองห้า ศูนย์สามห้าและศูนย์หนึ่งห้าจากแนวทางชุดสามตัวอาจารย์กรมเกตนุติเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้างวดที่แล้วเพิ่นให้เนาะจ้าพี่น้องให้เข้าหาเจ็ดลางเนาะจ้างวดนี้มาเบิ่งว่าเพิ่นให้หยังมาเนาะจ้าพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าทำบุญเด้อว่าซั่นจ้าที่เด็ดวิ่งศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นสามตัวก็มีห้าสามศูนย์ ห้าสามหนึ่ง แล้วก็ห้าสามห้าศูนย์มาสั่นเนาะจ้ะสองตัวกับสามศูนย์สามหนึ่งห้าศูนย์ไกลไปกลับเนาะจ้ะอัดหนักๆสามหนึ่งหนึ่งสามและห้าสามหนึ่งบนลางเด้อว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพศรีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังกะขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะจ้ะกะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า